มาแก้ประเด็นกันนะครับเศร้าแกลนไล่เรื่องของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวเรามาแล่งกันตอนนี้เลยครับ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะพอปีใหม่ไล่ๆเรื่องการเดินทางการวางแผนกลับบ้านหรือว่าวางแผนไปเที่ยวของประชาชนเนี่ยมันก็ต้องมีความแออัดเรื่องจราจรอยู่แล้ว
ครับอืม อืมครับ ครับ อืมใช่
ทางจังหวัดแต่ละจังหวัดก็เชื่อว่ามีการวางแผนมาตรการอะไรต่างๆ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยค่ะ
ครับ
พอช่วงปลายปีเซตต้นปีมีงานกิจกรรมของดีเมืองสุราษฎร์แล้วก็งานกาชาดประจำปีอีกด้วย
อืม อืมครับ ครับ
รวมไปถึงแอปพลิเคชันที่สุราษฎร์เนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดเมื่อเร็กแต่ว่าเลยค่ะ
คิดขึ้นมาเลยนะจะได้ใช้กันนะ
แอปพลิเคชันโกสุราษฎร์ธานีวันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยรายละเอียดกับนายมนตราพรหมศิลป์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมท่านรองตักทายคุณผู้ชมกันสักนิดดีครับ
ครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ครับ
วัน
ก็ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับท่านรองนะครับผมแน่นอนช่วงนี้สัปดาห์สุดท้ายเริ่มไม่กี่วันปีใหม่แล้วนะครับก็ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของเจ็ดวันแต่ว่าเรากำลังจะต้องเฝ้าระวังกันสักนิดแล้วนะครับตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเรามีแนวทางหรือว่าเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุทางถนนมันปรือมั้งครับผม
ครับครับครับ ฮะครับ อ่าคืออย่างนี้ครับต้องเรียนให้ทราบว่าเรื่องของการ
ครับ
พูดกันถึงเรื่องของการป้องกันการลดอุบัติเหตุเนี่ยเราพูดกันมามากอาทิตย์ที่แล้วผมก็มีโอกาสได้มาออกรายการที่นี่
อืม ครับ
ก็ได้พูดกันเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าไม่พูดไม่ได้เป็นเรื่องที่มันเป็นความจำเป็นและก็ความสำคัญที่จะสามารถนำไปสู่การลดลดลดการสูญเสียทางชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เป้าหมายสูงสุดที่รัฐบาลไขว่คว้าตั้งไว้เป็นความหวังตั้งไว้ของรัฐบาลนะ <laughs> บอกว่า เทศกาลแต่ละเทศกาลเนี่ย การอุบัติเหตุและการเสียชีวิตต้องเป็นศูนย์เนี่ยต้อง
ซูดนะครับ
อืมค่ะ
เป็นศูนย์แต่ว่าซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง
อืม อยากนะ
จะยาก เพราะว่าไม่ใช่แม้แม้ไม่ใช่เทศกาลนี่โดยปกติเขาอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าในช่วงเทศกาลไม่ว่าเทศกาลไหนปีใหม่สงกรานต์อะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีมาตรการตั้งรับ สุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยเราปีนี้ปีนี้นี่เราตั้งตั้งรับเราตั้งเป้าไว้ว่า เป้าหมายเฉลี่ยที่เกิดอุบัติเหตุสามปีย้อนหลัง บาดเจ็บกี่รายตายกี่รายเราจะข้อลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง
อืมค่ะ
ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีเช่นปีที่แล้วเนี่ยปีหกหกเนี่ย
ครับ
เสียชีวิต ทั้งหมดสิบเอ็ดราย
ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราทำทางทางจำนวนครั้งจำนวนอุบัติเหตุจำนวนการ ตายเนี่ยจะต้องลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างน้อยเพราะฉะนั้นด้วยตัวเลขนี้แหละ
ครับ
จึงจึงนำมาสู่มาตรการอย่างเข้มข้นนะครับซึ่งมาตรการเนี่ยของศูนย์อำนวยการปลอดภัยทางถนนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เราว่างไป ไม่เฉพาะเจ็ดวันนะครับ
ครับ
เราว่างไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
อืมค่ะ
จนถึงยี่สิบแปดธันวาคมเฮ้ยจนจนถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย
ครับ
หกสิบเจ็ด
ครับ
โดยแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงแรก ช่วงแรกเนี่ยเจ็ดวันตั้งแต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดธันวาคมก็เรียกว่าช่วง ช่วงก่อนควบคุมเข้มเจ็ดวัน
ครับ ครับ
ในช่วงควบคุมเข้มเนี่ยเราจะดูหมดว่าปีนี้เราจะคุยกันถึงถึงถึงเรื่องของมาตรการในการใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
ครับ
ดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูซิ ปัจจัยที่มันเกิดอุบัติเหตุเช่นถนนไม่ดีไฟไม่ว่างจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ยให้ไปไปทำการดำเนินการในช่วงนี้ให้หมดสร้างความรับรู้สร้างการประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจนี่ช่วงก่อน
ครับ
แล้วก็ช่วงควบคุมเข้มเจ็ดวันเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมถึงวันที่ สี่มกราคมอันนี้เป็นช่วง
ครับ
ควบคุมเข้ม ซึ่งก็จะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆนะครับแล้วก็ไป มีทาง เน้นย้ำทางบนถนนสายลักสายรองทาง ชุมชนหมู่บ้านให้มีให้มีด้านในชุมชน ทางด้านด่านตั้งถีกับด่านเขาเขาเรียกว่าด่านเคลื่อนที่นะด่านเคลื่อนที่
ครับ
อืมค่ะ
เคลื่อนที่เพื่อเพื่อไปดูพี่น้องในหมู่บ้านที่ใช้รถไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไอ้นี้ไอ้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวัน ในของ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 การควบคุมเข้ม แล้วก็ช่วงหลังควบคุมเข้มเนี่ย เราจะมาประเมินเอามารายงานข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์สาเหตุมามาประเมินกันว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรไอ้นั่นคือช่วงหลัง
ครับ
ของการไอ้นี่คือ สามช่วงที่เราดำเนินการในช่วงของการลดอุบัติเหตุช่วงปีใหม่
ครับ ครับเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
อืม
ครับ
<laughs> ครับผม
ก็เป็นช่วงก็คือ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะ
ครับ
ถือว่าก็ได้เข้มข้นในการเฝ้าระวังแล้วก็การดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง
ครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เชื่อว่าก็มีบทเรียนจากที่ผ่านมาก็ได้ที่ท่าน
ใช่
อืม
รองบอกว่าได้มีการเก็บสถิติ
ครับ
หลายๆอย่างค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เข้มข้นมากเลยอุบัติเหตุทางเรือ
ครับ อ่าครับผม
เพราะว่า
ข้ามเรื่องเลย
อีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นเนาะ
เพราะว่าท่องเที่ยวของสุราษฎร์เนี่ยก็จะไปเกาะไปอะไรต่างๆค่ะมีมาตรการเกี่ยวกับทางเรือในการการดูแลความปลอดภัยบันพือมั่งค่ะ
ครับ ครับผม
ช่วงที่ผ่านมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับถ้าเราติดตามข่าวสารทางโทรทัศน์ทางทีวีก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ เราก็จะได้เห็นว่า ในช่วงที่ผ่านมาที่ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นช่วงของการเกิดคลื่นลมแรงโดยเฉพาะภาคใต้ทางสองฝั่งนะ
อืม
อืมค่ะ
ครับทางฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันนะครับอย่างเช่นช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เรือนอนของเราที่จะไปเกาะเกาะเต่าเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าฝั่งที่เกาะเต่าได้เนื่องจากคลื่นลมแรงไม่สามารถเทียบได้มันต้องลอยอยู่พอลอยปุ๊บเนี่ยผู้โดยสารผมจำได้เลยว่าเจ็ดสิบกว่าคนนะ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือลำเลียงปลอดภัยทุกท่านนะครับแต่ว่า เรือไม่สามารถเข้าฝั่งได้ก็โดนคลื่นแรงแล้วก็จมลงในทะเลในที่สุดไอ้นั่นก็คือ
ครับ
ก็คือเรือเรือนอนนะครับเรือนอนเพราะฉะนั้น ด้วยด้วยความความแรงของคลื่นของลมเนี่ยก็ข้อเตือนพี่น้อง ชาวประมงก็ดีนักท่องเที่ยวก็ดีว่าเรือเล็กๆเนี่ยช่วงนี้งดออกจากฝั่งเถอะครับเพื่อความ
ครับ
อืมค่ะ
เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ท่านผู้ว่าได้มีมาตรการเนี่ยสั่งหน่วยราชการทุกเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยให้ไปกับดูแลเรื่องเรือ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือที่เป็น สปีดโบ๊ทอะไรต่างๆที่ที่นำนำนักท่องเที่ยวออกไปเที่ยวในทะเลเนี่ยท่านต้องดูเรื่องสภาพของเรือหนึ่งละ ช่องต้องดูเรื่อง เสื้อชูชีพ
ครับ
มีนักท่องเที่ยวตรงไหนต้องมีเสื้อชูชีพให้ให้มากกว่านักท่องเที่ยวไว้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือสิ่งที่ต้องจะต้องทำนะครับแล้วก็ต้อง
อืม
ถ้าเรือถ้าคลื่นลมแรงจริงๆก็ควรไม่ควรไม่ควรพาไปไม่เที่ยวเลย
อืมครับ
นะครับ ท่านต้องดูว่านักท่องเที่ยวของท่านบนเรือท่านมีกี่คน นะครับมีมีมีกี่คนแล้วไปส่งจุดต่างๆเส้นแล้วเนี้ยก่อนออกไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยท่านจะต้องนับผู้โดยสารให้ครบก่อนถึงจะออกเรือได้
อืมค่ะ
ครับ
และที่สำคัญ ท่านคุณมีบัญชีรายชื่อของนักท่องเที่ยว ทุกท่านที่อยู่บนเรือของท่านนะครับเพื่อว่าว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ จะได้ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะได้รู้ว่าเออการเข้าไปอยู่เรือแล้วครบถ้วนหรือยังคน
อืม
อืม
ครับ
นี้ได้แล้วคนนี้ได้แล้วเอาคนนี้ยังไม่ได้ทีเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็น
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้กำชับไปแล้วครับ
ครับผมแต่ลองครับก่อนที่เราไปคุยกันเรื่องเออหลานากาให้แต่ลองย้ำอีกสักคนหนึ่งเรื่องของการเดินทางทางทางบล็อกทางเรือให้เกิดความปลอดภัยครับใน
อืม
เอาครับ
ช่วงปีใหม่
แน่นอนครับท่านต้อง
ครับ
การใช้รถไม่ว่ากันทางทางทางบกนี่ท่านต้องมีสติตลอดเวลานึงแหละครับมีสติตลอดเวลาซ่องเคารพกฎหมายครับ
ครับ อืม ครับ
อย่าทำอะไรที่มันฝ่าฝืนกฎหมายความเร็ว สวมหมวกนี่เราไปการเข็มขัดอะไรก็ว่ากันไปไอ้นี่คือสิ่งที่ท่านต้อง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 เน้นย้ำ
ครับ
เรือท่านต้องติดตามพยากรณ์การเดินทางทางทางเรือต้องติดตามพยากรณ์อากาศ
ค่ะ
ทุกห้วงเวลา
ครับ
ซึ่งก็จะมีประกาศเป็นระยะระยะทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นท่านต้องติดตามการพยากรณ์อากาศนั่นแหละครับแล้วก็เตรียมความพร้อมที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่าเตรียมความพร้อมของเรือ
ครับ
ถ้าไม่เรือประมงถ้าไม่ลมแรงท่านออกไปได้แต่ว่าเรือของท่านต้องพร้อมด้วยไม่ใช่ว่าท่านทำออกหาออกหา สัตว์ทะเลมาเป็นสิบยี่สิบปีท่านไม่ได้ดูแลเรือของท่านเลยประมงเนี่ยท่านต้องดูแลเรือของท่านด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ซ่องกับผู้ประกอบการปนักท่องเที่ยวก็ต้องดูแลเรือสภาพที่ดีแล้วก็มีมาตรการความปลอดภัยสูงสุด มีมีสิ่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยให้พี่น้องเสื้อชูชีพต้องเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
รายชื่อบัญชีรายชื่อต้องมีที่ผมว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในในผู้ประกอบการทั้งหมดการการเดินทางทางบกต่างๆทะเลครับ
ครับผมที่นี่ในในลงเรือนะคิดผมพาไปเที่ยวเกาะมุ้ยนะคิดนะครับท่านรองผู้ว่าครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามเหมือนกันว่าเริ่มดำเนินการกันมาสักสิบวันได้แล้วนะครับประมาณนะก็คือเรื่องของงานเปิดสถานบริการถึงตีเซ่
ได้ได้ ฮะ
ปันปื้มมากันแล้วครับตอนนี้
เอ่อ ของเราติดไปอำเภอหนึ่งกันที่เกาะสมุยนะครับที่จริงมันมีห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าของสุราษฎร์ธานีนี่มีเฉพาะอำเภอเกาะสมุย
ครับ ครับ
ซึ่งอำเภอเกาะสมุยต้องเน้นย้ำก่อนว่าสถานบริการที่สามารถเปิดได้ที่ซี่ได้นี่ต้องเป็นสถานที่บริสถานบริการ ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
ครับอืม
นะครับ
อืม
ครับ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นซึ่งที่เกาะสมุยของเราก็มีประมาณสักสามแห่งสี่แห่งเอง
ครับ
นะครับไม่ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเปิดให้ถึงสี่ซี่เนี่ยเปิดรัฐบาลต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้นักท่องเที่ยวได้ใช้จ่ายได้มาท่องเที่ยวยังมีความสุขเพราะฉะนั้นแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ก็ต้องอาศัยความร่วมมือเพราะในช่วงแรกๆที่เราเปิดเนี่ยเราเราเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะไป มีมาตรการไปตรวจตราบ่อยสักนิดหนึ่งนะครับบ่อยบ่อยสักนิดหนึ่งและที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการเจ้าของสถานบริการต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับท่านต้องมีมาตรการเข้มอย่างน้อยๆสามเรื่องครับสามเรื่องหนึ่ง คนที่เข้ามาในสถานบริการของท่าน อายุต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
อืมค่ะ
หนึ่งเลยสำคัญนะครับสอง ต้องไม่พกพาอาวุธเพราะฉะนั้นท่านท่านจะต้องมีเจ้าหน้าที่การ์ดของท่านเวลาใครเข้ามาท่านต้องตรวจค้นตัวให้หมดว่าไม่ตรวจประชาชนอายุยี่สิบเอา ไม่มีอาวุธเข้ามาเอาสามในสถานบริการต้องไม่มีการเสพยาเสพติดอันนี้คือสามเรื่องหลักๆเลยที่จะต้องเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าตรวจพบนะครับ ท่านอาจจะต้องยุดทุยุดสถานบริการทุกปิดห้าปีไม่คุ้มเลยนะครับท่านต้องดูให้ดีเมื่อรัฐ
อืม ครับ
ให้โอกาสท่านในการทำประกอบการแล้ว ท่านก็ต้องดูเรื่องเหล่านี้อย่าให้เกิดขึ้นในสถานบริการของท่านรวมรวมถึงต้องไปดูนักท่องเที่ยวด้วยที่เข้ามาใช้บริการเนี่ย ว่าเขาสภาพเขายังไหวอยู่ไหมตีสามตีสี่นี่เขายัง
ครับ
เขายังหนังไหวไหมยังดื่มไหวไหมไม่ใช่ว่าฟุบเลวฟุบแล้วแล้วทั้งไม่ไม่ได้ครับต้องดูด้วยไอ้นี่คือสถานบริการ
ครับ อ่าครับ
ก็ข้อเรียนจำว่าเกาะสมุยตั้งแต่เปิดมาเนี้ยเมื่อวานคุยกันในที่ประชุม ของนายอำเภอนะครับนายอำเภอเกาะสมุยก็รายงานว่าของเกาะสมุยเนี่ย ตั้งแต่เปิดตั้งตีสี่มาจนถึงเมื่อวานเนี่ย ยังไม่มีเหตุการณ์ที่เป็นด้านลบ
อืม
ที่เกิดขึ้นจาก
อืม
ครับ
จากการเปิดบริการเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับอันนี้ก็ผมนำเรียนให้พี่ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเปิดถึงถึงตีซี่แล้วก็สถานประกอบการ
ครับ อืม
แต่ว่าจะมีช่วงเว้นนะช่วงช่วงช่วงปีใหม่
ก็คือร่วมมือ
คืนวันที่สามเอ็ดต่อถึงเช้าวันที่หนึ่งให้เปิดได้ทั้งคืนเปิดได้ถึงถึงหกโมง
อ่า
อืม
เช้าของวันที่หนึ่ง
ยาวขึ้นจากนิดนึง
นะครับวันเฉพาะช่วงปีใหม่นะสามเอ็ดถึงหนึ่งนะครับ
ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่อืม
คืนวันที่คืนวันที่สามเอ็ด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงการเตรียมการท่องเที่ยวอะไรไปแล้ว
ครับอืม
งานอีกงานนึงงานลักของจังหวัดสุราษฎร์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ค่ะงาน
ครับ
กิจกรรมของดีเมืองสุราษฎร์แล้วก็งานกาชาดค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้รับ
ครับ
จัดงานรวมน้ำใจไปแล้ว
ร่วมนำใจบริจาคของไปแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> มันพื้นบ้างครับ
ก็คือมีของเพิ่มเติมอะไรมากมายค่ะหลังจากวันนั้น
ไม่ใช่เพิ่มเติมแล้วเยอะเลย
โอ
โอ
ทีเดียวครับ
้
้ครับ
เพราะกิจกรรมกิจกรรมลักกิจกรรมหนึ่งในงานกาชาดนี่ก็คือ
ครับ
งานการออกนัดสลักรานนาวากาชาด
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง ลูกบอลทุกลูกที่ที่ท่านมาตักขึ้นไปนี่จะต้องมีรางวัลรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ต้องมากมายเหลือเกินมีรางวัลทุกรางวัลแน่นอนที่ท่านตักใบละยี่สิบบาทเนี่ย
ครับ อืม ครับ
รางวัลได้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์รองเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นทีวี จักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งของต่างๆเหล่า
ค่ะ
ครับ
นี้เนี่ย เราต้องระดมจากคนผู้มีจิตศรัทธามาบริจาค
ครับ
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ครับ
ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเราก็จัดงานวันรวมน้ำใจขึ้น ก็มีพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับข้าราชการ ประชาชนเอกชนก็มา <coughs> โทษครับมาบริจาคกันเยอะแยะ
ครับ ครับ
ข้องรวมๆ เกินกว่า สี่พัน รายการ
อืมค่ะ
อืมครับ
โดยเฉพาะรางวัลใหญ่ๆเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
ณวันจนถึงวันนี้นะมีผู้บริจาคแล้วห้าสิบห้าคัน
อ่าที่มากันเลยนะ
อืม
ห้าสิบห้าคันแสดงว่างานที่
<laughs> ครับ
ที่คืนเนี่ยในในในเรือกาชาดเรือนาวากาชาดแต่ละคืนต้องมีมอเตอร์ไซค์ออกอย่างน้อย
ครับ มากัน
ห้าคันนะห้าคันเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับได้ไปร่วมสนุกกันแล้วก็ไปสนับสนุนร้านนาวากาชาดมีมีข้องติดไม้ติดมือแน่นอนใหญ่เล็กก็รู้แล้วครับ
เชื่อว่า
ครับผม
นะครับ
ปีนี้ก็ทุกคนน่าจะได้รางวัลเยอะๆกันไป
เยอะครับเยอะ
เพียงยี่สิบบาทเท่านั้น
<laughs> เพียงยี่สิบบาทครับ
ครับเวลาหน่อยๆสักนิดครับเดี๋ยวให้ท่านรองได้พูดถึงแอปพลิเคชันตัวใหม่ของ
ค่ะ
ครับ
สุราษฎร์ธานีนะครับที่ชื่อว่าโกสุราษฎร์ธานีปันปลื้มมั้งครับ
โกสุราษฎร์ธานีนี่มันเป็นแอปพลิเคชันที่เราจะพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวและการขนส่งของของของจังหวัดนะครับ
ครับ อืม ครับ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเรื่องที่ ให้ความสะดวกพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาแล้วบางทีมาเป็นกรุ๊ปเที่ยวมาเป็นกรุ๊ปมาเป็นกรุ๊ปมาเป็นคณะ
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้พารถมาเอง
อืมอืมครับ
มาลงสุราษฎร์เลยบางทีท่านก็เฟ่งกวางเหลือง จะเรียกรถที่ไหนจะไปไหนไปที่ไหนดีได้แบบนี้ครับราคารถ
จะไปไหนยังไงนะ ครับ
เท่าไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มพัฒนาเริ่มต้น ของของแอปโกสุราษฎร์ธานีเนี่ยเพื่อให้ท่านได้ รู้ว่าจะเรียกรถตุ๊กๆได้อย่างไร
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
ท่านเข้าไปแอปกันนี้เลยเขาท่านสามารถจะกดเรียกตุ๊กๆได้หรือว่าท่านจะรู้ว่าตุ๊กๆจอดอยู่ตรงไหนท่านจะไปที่ไหนได้เป็นการอำนวยอำนวยความสะดวกให้ท่านในเริ่มต้นเนี่ยเรา บริการเรื่องรถตุ๊กๆก่อนนะครับ
ครับ
แล้วถึงเราเพิ่งเริ่มต้นใช้ทดลองใช้เมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาและในชั้นต่อไปชั้นต่อไปเนี่ยเราจะพัฒนา
ครับ
แอปเนี้ยขึ้นไปให้สามารถที่จะ ให้สามารถที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวได้ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นสถานที่ท่องเที่ยวที่พักโรงแรมได้ต่างๆจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวที่จะมาสุราษฎร์ธานี
ครับตอนนี้คือคือลองลองโหลดมาใช้ได้ได้ได้เลยแล้วนะครับ
ได้ครับจะมีแอปพลิเคชันทันไปที่แอปพลิเคชัน
Play Store ได้ไหมคะ
ที่ดาวน์โหลดทั้งซ่อง ระบบได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูข้อมูลนิดนึงนะ
ผมก็คือปกติก็คือเข้าไปดาวน์โหลดในโทรศัพท์ของเรานะ
ในมือถือก็คือสามารถสะดวกเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับในมือถือก็สะดวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวข้อมูลนี้
ครับผม อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวท่านท่านรองก็จะ เริ่มจาก
เราตุกๆก่อน
ตุกๆก่อนนะครับแต่แน่นอนต่อไปมันก็จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยว
นะครับไปที่สแกนคิว
ครบวงจ ร
อาร์โค้ดนะครับเข้าไปที่เพจ ที โอ สุราษฎร์โอสุราษฎร์ธานี
อืมพิมพ์ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
ครับ
อืม
ครับผมไปลองไปลองเล่นกันเลยก่อนอนาคตมีอะไรมารองรับมากมายมากขึ้นแน่นอน
ลองแรงลองแรงนะ เพื่อเพื่อจะเรียกเราจะเรียกตุ๊กๆมาที่สถานีนี้
ได้ค่ะจะทดลองเลยนะเดี๋ยวเราลองทดลองเลยกด
ได้
ครับ
เลยโกสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับยังคงมีเรื่องราวมากมายเหมือนเดิมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาถึงกันได้คุยกันวันนี้กับท่านรองมนตราพรหมสินขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมเอาละครับในช่วงนี้ไปพักกันสักเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงทันข่าวชาวใต้ครับ
เวลาหน่อยนะ
ค่ะ
หน่อยข้อมูลเยอะ